Everybody fucking jump!
ฮัลโหล สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ชาวไทยชาวสอังคารนะครับ วันนี้นะครับโอก็จะมารีวิวเจ้าปืน HK41 Recamo ตัวนี้เลยนะครับผมนะ เป็นปืนเก่านะครับผมนะฮะ แต่ว่าเอามารีวิวนะครับ เนื่องจากว่าช่วงนี้รู้สึกว่าจะฮิตฮอตกันเหลือเกินนะครับผมนะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูค่าสถานะนะครับ power 33 นะครับ fire rate 92 ความนิ่ง 70 นะครับ แล้วก็ speed 78 นะครับผม ซึ่งเป็นปืนที่ดีมากนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองทดลองยิงมาให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ขอหน้าไปเร็วๆนะครับผมนะ นี่คือผมกดค้างนะครับ กดค้างรัวๆนะครับผมนะฮะ มันก็จะไม่มีความนิ่งหน่อยนะครับ เดี๋ยวลองยิง แต่ถ้าเกิดเทคนิคของการปืนยิงปืนนี้ก็คล้ายๆกับปืน aug นะครับ คือเรากดย้ำนะครับ ยาวๆ เดี๋ยวผมขอเคลียร์นี่ก่อน โอเคครับ เรามาเร็วๆกันนะฮะผม นะฮะ โอเคครับเนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะลองยิงอัดดูนะครับ ยิงย้ำๆนะครับท่านผู้ชม ยิงย้ำๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็กดลงนะฮะ จริงๆไม่ต้องก็ได้นะครับ ยิงย้ำๆย้ำๆย้ำๆนะครับผมนะฮะ power มันก็แรงนะครับ แรงดิ่งก็แรงนะครับ ส่วนตัวชอบนะปืนเนี้ย เนี่ยดูอ่ะ มันเป็นวงอย่างนี้นะครับ เรากดยิงย้ำ2ชุดยาวๆนะครับ แล้วก็อันนี้คือผมกดค้างให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะครับผม นี่ โอเคครับ เดี๋ยวผมลองกดย้ำอีกทีนะครับท่านผู้ชม นี่ดูความนิ่งครับ บอกเลยนะครับ โคตรนิ่งนะครับผมนะฮะ หมดแล้วกระสุนหมดแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวผมจะไปลองยิงดูนะครับผม เอ้ย นี่ นิ่งเกินท่านผู้ชมครับดู คือเราล็อกยิงตัวได้ครับท่านผู้ชมครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ปืนนี้มันจะเอาไว้เล่นตัวนะครับผมนะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยดีขึ้นหัวเหมือน aug นะครับ หรือว่าเหมือนพวกคิดอะไรพวกนี้นะครับผมนะฮะ หรือว่า SC นะครับ 2010 นะครับผมนะฮะ มันจะถามว่าดีดหัวได้ไม่ได้ครับ แต่เราต้องใส่ลั่นสีด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวฉายาแรกของผมนะครับ ซึ่งตัวแรกที่ผมเล่นก็คือเป็นตัวยศ3บ้าง1บ้างนะครับผมนะฮะ ซึ่งผมสมัครใหม่นะครับ จาก ID เดิมที่ผมเคยเล่นก็ยศดอกนะฮะ นี่นะฮะ มันนิ่งเราก็จะเล่นหัวก็ได้นะครับผมนะฮะ ส่วนตัวผมชอบยิงตัวนะครับผมนะฮะ แต่ก็แรงนะครับ บอกเลยนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะไปลองยิงกับเพื่อนๆดูนะครับ ไปดูกัน โอเคครับ เดี๋ยวผมมาทดลองการเล่นนะครับ เจ้า HK41 Recamo นะครับผมนะฮะ นี่ถ้ามีคม4หรือลั่น4นะครับ โคตรมันปืนนี้บอกเลยนะครับ ยิงดับไปก่อน นี่โดนไปแล้ว1ตัวครับผมนะฮะ อีกหน่อยอีกหน่อย มาไอ้โอ้โห โอ้โห เดี๋ยว อุ้ยเจ็บ เจ็บ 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 มันน่าจะรอผมอยู่นะครับ มา โอเคครับผม ได้แล้วครับยิงไปเกี่ยวนะฮะ รอครับรอครับ เฮ้ยแอบอยู่เหรอเดิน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  โอเค ปืนมันนิ่งมากนะครับผมนะฮะขนาดผมไม่ได้ใส่ฉายาคุมนะครับยังโคตรนิ่งเลยนะครับบอกเลยนะฮะ คือมันมีปืนเดิมของเขาอยู่ครับที่กระสุน30นัดนะครับแต่ว่าอันนี้ทำมากระสุน45นัดนะครับผมเฮ้ยเดี๋ยวตายครับผมนะฮะ จริงๆเล่นง่ายนะมือใหม่อ่ะผมแนะนำนะปืนเนี่ยโคตรสุดนะครับผม มันนิ่งจริงครับเอาไว้ฝึกระยะไกลได้นะครับผมนะฮะ คือถ้าเกิดปืนคู่อย่างเงี้ยปืนเอาไว้บุกลุยก็โอเอนะครับปืนนี้เหมาะกับระยะไกลนะฮะ ถามว่าดีไหมดีครับชอบดีโคตรดีเลยฮะ เฮ้ยเดี๋ยวโดนแน่โอ้โห โดนแย่งครับ มา ไหนนะอยู่ไหน โดนไหม ไม่โดนโอ้โห อะไรวะเนี่ย <laughs> โอ้โหโดน มา ดักรอตรงนี้บ้างนะครับ ไป คือนั่นแหละมือใหม่นะครับเหมาะกับปืนนี้ที่สุดนะครับผมนะฮะเราก็เล่นกันง่ายๆนะครับชิวๆสบายๆนะครับผมไอ้ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมชนะแล้วนะ99นะครับทีมนู้นนะฮะเราแพ้ ก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับช่วงนี้กลับมาทำเกม pb นะครับเนื่องจากมือถือของผม ไปแค่เกมใครติดไม่ได้นะครับผมนะรอซื้อมือถือใหม่แล้วมาเล่นกัน